สวัสดีค่ะ
ยาย
พาพี่น้องมาเบิงบักหว้าเด้อค่ะ ปีนี้
พี่ครับ
บักหว้าพาหลานมาเล่นเลยพาเบิงบักหว้าบักหว้าสุกค่ะนี่ หลานก็เอิ้นอยู่นี่ค่ะ บักหว้าสุกเต็มต้นเลยค่ะนี่ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ อีหล่า หล่าเก็บหยัง
เด็กไม่เป็น
เดี๋ยวให้ยายถ่ายเก็บก่อน นี่ค่ะ โอ้โห สุกเต็มต้นเลย
นี่เอาอันนี้
เอาอันไหน
นี่
นี่อ่ะยายเก็บให้
ไอ้เอาเก็บให้มันชิมลูกแก่ๆมันเอาลูกแก่ๆใหญ่ๆมันจะหวาน ถ้ามันลูกเล็กมันจะเปรี้ยว
นี่ค่ะ เก็บให้ร้านกินค่ะลองดูสิ กินดูสิ
นี่ข้างใหญ่
จ้า
นี่ข้างใหญ่อยู่ข้างเทิง
จ้า ของยายอยู่ข้างเทิงนั่นแหละค่ะ นี่ นี่ หมดกัดหมดกัดลูก หมดกัดหลานค่ะ <laughs> เอาอยู่ทั้งเงื่อนหมดกัดหลาน ออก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  ใส่ใส่ใส่ถอดรองเท้า ใช่
เกือบ
เกือบ ละว่าต้องไปนำแม่มันจะไป ทายปากว่าให้ พี่น้องเบิ่งเด้อ คุณบ่
ใหญ่ หมด
สิไปทายปากว่าให้พี่น้องเบิ่ง
นี่หมด
พอเดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวลงไปถ่ายแป๊บนึง
อยู่เนี่ยรอยายลูกรอยาย
อร่อยแซ่บ
นะ
เดี๋ยวรอยายนี่สิพาพี่น้องเบิ่งบางหวาหน่วยใหญ่ๆเนี่ยค่ะ สงสัยฝนสิตกดีค่ะบอกว่าหน่วยดก หน่วยดกเลยจ้า
เนี่ยไอ้บางไอ้ตรงเนี้ยสวยเนี่ยมองไปเต็มเลยรูเนี่ยช่อนะ
ตรงไหนแม่ โอ้โห
นั่นน่ะช่อบนนั่นน่ะสวยมาก
เห็นไหม
จ้า
ดกมากเต็ม ไม่มีคนกินสมัยนี้เขาไม่กินกัน หาคนกินยาก เขาเห็นแต่เขาก็ผ่านบอกว่านี่ถ้าได้กิน ก็แซ่บอยู่ตัวหาคนกินยากจ้ะ หว้าอยู่หน้าบ้าน
จ้า เปรี้ยว หนูกินยังหนูกินไม่เป็นเหรอ ให้ยายอบเก็บมาใหม่ เอาลูกใหญ่ๆเด้อ
เอาลูกใหญ่ๆเลยยายโอ๊
เออ
ยายโอ๊ลูกใหญ่ๆเลยยายโอ๊
จ้า เดี๋ยวยายจะเก็บไปให้กิน
เก็บลูกใหญ่ๆเด้อ
หนูไม่ต้องลงมานะมดเยอะ
หนูไม่ต้องเดี๋ยวมดกัดโลก
ให้เบิ่งบักหว้าจ้ามื้อนี้ บักหว้ามันเกิดเองจ้ะบ่ได้ปลูกอยู่หน้าบ้าน ว่าสิตัดถิ่มกะอากาศมันร้อนก็อยากให้อยู่ เป็นร่มหน้าเรือนจ้า พอดี แค่2 ปีเองค่ะบักหว้าต้นนี้ได้กินหน่วยจ่อย แต่หากบ่ค่อยมีคนกินดอกค่ะ เพราะว่า สมัยซุมื้อเนาะเขาสิกินทุเรียน <laughs> กิน องุ่นจั่งซี้ กินแอปเปิลจั่งซี้ บักหว้าสมัยโบราณเขาบ่กินกัน เด็กๆเขาก็บ่ค่อยกิน
โอ้โหเต็มเลยนี่
ยายอบเชยเองยังบ่ค่อยกินเลย อยู่ไกลๆก็บ่ค่อยเก็บกิน
ทิ้งไปมดลูกมด
หลาย เนี่ยหล่นเต็มเลยนี่หล่น
มด
เต็ม แต่บักหว้ามันมีหน่วยดกแบบนี้ มันแปลกคือดอกกระโดนนั่นแหละค่ะ มันอาจจะมีฝน ฝนสิดี เห็นผู้เฒ่าเขาว่าให้ฟังนะเว้าตามผู้เฒ่าเนาะ
มดกัดไหม
บัดนี้ แต่บ่เห็นมีฝนพอเทื่อนี่ <laughs> หว่านข้าวแต่โดนแล้ว
นี่มดกัดใบเฟิร์นเปล่า
ฝนเทื่อนั้นเทื่อเดียวเซายาวเลยค่ะ แห้งแล้ง แดดร้อนจัด
นี่
แดดร้อนจัดจ้ะ อยู่ยากเนาะซุมื้อนี้ค่ะ อากาศร้อนแรง สงสารแต่หลานน้อยนี่นะ อยากคราวเดียวอยากอาบน้ำคราวเดียวอยากอาบน้ำจ้ะ หลานน้อย ปกติสิไปเฮ็ดงาน พอดีมื้อนี้หยุดพักก็เลยได้ อยู่เล่นโทรศัพท์ค่ะ เอาหลานนำจ้า
มันร่วงลูก เดี๋ยวหัวล้านนะ
บ่มีหยังสู่พี่น้องเบิ่งเอาแบบนี้ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่า คันมีอิหยังดีๆแปลกๆก็สิเอามาสู่พี่น้องเบิ่งคือกัน เพื่อแลกเปลี่ยนกันเบิ่ง บัดห่าว่าสิได้สิ่งได้รับชมแล้ว อยากรู้ว่าบ้านนี้บ้านนั้นยังมีบักหว้าอยู่บ่แบบนี้ ก็เลยอยากเอามาให้เบิ่งค่ะ เพราะว่าสมัยนี้ก็หายากเนาะ เด็กน้อยเด็กหนุ่มบ่ฮู้ต้นบักหว้าก็มีเด้อค่ะ ก็เลยอยาก
ไปเลย
เอามาให้รับชมเบิ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย
คัน ว่าดีก็ขอซอย
อย่ากลับมายูเทิ
กดไลค์
ร์น
กดแชร์
แล้วอย่ายูเทิ
กดติดตามให้ยายอบเชยแหน่เด้อค่ะ
ร์น กลับมาหา ข้า
คลิปนี้ขอส่ำนี้เด้อค่ะ เพราะว่าคาหลานจ้ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เบิ่งหลานนำจ้ะ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ